สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel for Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คำว่า ดูมีค่าครูดูดวงส่วนตัวหมายถึงวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ใช่ไพ่พยากรณ์ที่จะพยากรณ์ในเดือนในคลิปนี้นะ แต่ว่าผมมาอธิบายให้ฟังเฉยๆแล้วก็ขอประกาศนะครับรอบสามสำหรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งจะมีการลดค่าครูให้เป็นพิเศษ คือนานๆทีจะมีครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า ปลายปีนะครับในแต่ละปีเนี่ยก็ต้องจัดซะหน่อยเพราะว่าเป็นการตอบแทนสำหรับ ผู้ที่มาดู เขาเรียกอะไร เป็นแฟนคลับนะครับ เป็นคนที่มาดูเรื่อยๆนะครับ เป็นผู้มีพระคุณที่ทำให้ตัวผมเนี่ยมีรายได้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสิ่งตอบแทนเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ลืมบอกไปว่าจะตามจริงอ่ะผมเคยประกาศตั้งแต่ ก่อนกลางเดือนแล้วนะ แต่อันนี้จะพูดถึงสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟังนั่นเองนะครับ ก็คือ ตั้งแต่วันที่คุณได้ยินเสียงคลิปนี้นะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า คือพูดง่ายๆว่าเป็นวันสิ้นปีนั่นเองนะครับ จนถึงวันนั้นวันสุดท้ายนั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของการงานกับการเงินนะครับ ส่วนจะไม่พูดเรื่องความรักนะ จะไปพูดในเดือนหน้า แต่ว่าเดือนนี้พูดเรื่องการงานการเงิน เดือนหน้าเป็นเดือนมกราคม จะพูดเรื่องของความรัก เพราะว่าจะพูดถึงในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรัก เพื่อให้เข้ากับธีมเนาะ แต่ถามว่าทำไมเดือนนี้ไม่มีความรัก เพราะว่า มันนานเกินไป สิบห้า นาที สิบเจ็ด นาที เมื่อกี้ สิบเจ็ด นาทีมันนานเกินไปครับ เพราะว่าคืออัลกอริทึมของทาง YouTube อ่ะเขาแจ้งออกมาว่า คนเราอ่ะดูทุกคนนะครับ ในทุกๆช่องอ่ะ แทบจะไม่มีใครดูเกิน หกเจ็ด นาทีเลยครับ ส่วนมากจะแค่ประมาณ หกเจ็ด นาที บางคนก็ สี่ห้า นาทีอย่างเงี้ยครับ ก็เลยว่าเออมัน สิบห้า นาทีก็คือนานแล้วอ่ะ ดังนั้นเนี่ยทำไปมันก็คือเหนื่อยผม ตัวคุณเองก็เบื่อนะครับ ผมเข้าใจดีว่าถ้ามันนานเกินไปมันน่าเบื่อนะ อืม ก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเอาสั้นๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนี้สังเกตดูว่าผมจะไม่ทำคลิปยาวแล้วนะครับ โอเค เรามาดูการงานนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนราศีธนูเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับคือไพ่ตัวตนศุกร์กับมฤตยูนะครับ ก็ถือว่าโอเคกลางๆ ใบที่สองนะครับก็คือดาวศุกร์โอเค ดาวศุกร์มาสองใบแล้วนะครับ ใบที่สามนะครับก็คือ พุธกับเกต ใบที่สี่นะครับก็คืออาทิตย์พฤหัสกับ ศุกร์โอ้มันปังมากไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ กลุ่มที่ดีที่สุดในสำรับนี้เลยครับ ต่อไปใบที่ห้าใช่ไหมครับอ่ะใบนี้ ก็คืออาทิตย์กับราหู ใบที่หกนะครับก็คือ ศุกร์กับเกตนะครับโอเคมีทั้งดีทั้งเสียทั้งกลางนะครับ เรามาดูไพ่ตัวตนกันก่อนเลยครับในเดือนนี้จำไว้ว่าขอบเขตคือแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับไม่ได้ยาวนานเท่าไหร่นะครับ โอเคศุกร์มฤตยูหมายถึงเกิดเหตุ สิ่งต่างๆโดยไม่คาดฝันเพราะอะไรครับมฤตยูคือความไม่แน่นอนดาวมฤตยูหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไพ่เนี่ยมันหมายถึงรายเดือนเท่านั้นเพราะเรากำหนด แค่เดือนเดียวก็แปลว่ามันจะพลิกผันในรายเดือนเท่านั้นนะครับไม่ได้แปลว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปทุกๆปีนะครับอ่าหมายถึงว่าระดับปีเลยไม่ใช่อ่ะทีนี้ศุกร์ราศุกร์กับมฤตยูแปลว่าการสมหวังโดยไม่คาดฝันถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ดีในทางโหราศาสตร์แต่ถ้าเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไร ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ร้ายก็แปลว่าจะผิดหวังโดยไม่คาดฝันเช่นเดียวกันแต่ว่าไพ่ตัวนี้มันเป็นไพ่กลางๆบอกไม่ได้ครับว่ามันจะดีหรือมันจะร้ายต้องดูไพ่องค์ประกอบต่างๆเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะบอกทีหลังว่าตกลงมันจะดีหรือมันร้ายนะครับเรามาดูไพ่ใบที่ดีกันก่อนนะครับไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ที่กลุ่มดีที่สุดในไพ่โหรานี้เลยนะครับอาทิตย์พฤหัสคู่มิตรอุปถัมภ์ใหญ่นะครับมีดาวศุกร์เข้ามาด้วยก็แปลว่าการไหลเวียนเงินทองที่สะพัดเลยแต่ว่าจะมีผู้ช่วยเหลือสนับสนุนผู้ใหญ่ครับช่วยเหลือสนับสนุนการงานทำให้เกิดผลงานที่เกิดเด่นดังขึ้นมาเพราะมีดาวอาทิตย์ที่เด่นก็กลายเป็นว่าก็จะได้งานที่ดีแล้วก็มีซึ่งทรัพย์สินเงินทองเพราะว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับประมาณนี้ต่อไปดาวศุกร์ก็คือมีความสุขนะครับในเรื่องของการงานในเดือนนี้เป็นเทพพระศุกร์หมายถึงว่าใครเกิดวันศุกร์นี่คือเทพประจำตัวของคุณนะครับในไพ่จุดนี้นะครับก็หมายความว่าตัวเราเนี่ยมีความสุขมีความ ทรัพย์สินอยู่ในตัวดีนะครับแต่มันจะถูกเบียดเบียนหรือไม่เรามาดูกันว่ามันจะมีเรื่องเบียดเบียนอย่างไรบ้างนะครับต่อไปเรามาดูไพ่กลางๆบ้างมีสองใบนะครับดาวพุธกับดาวเกตหมายถึงจะได้เซ็นสัญญาโดยไม่คาดฝันแต่ยังไม่ได้บอกว่ามันดีหรือมันร้ายนะครับว่าอาจจะมีเซ็นสัญญาแต่ว่าเซ็นสัญญานั้นบางทีจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ที่บางทีก็เป็นเรื่องที่ร้ายก็ได้นะครับใบที่สองนะครับไพ่กลางๆก็คือใบศุกร์กับดาวเกตศุกร์กับเกตหมายถึงการที่ เอ่อเมื่อกี้ลืมบอกไปว่า อืมใบนี้แหละนะครับก็คืออย่าคาดหวังนะครับก็อ่านี่นี่นี่นะครับไพ่ใบนี้ไพ่ประจำตัวแปลว่าอย่าคาดหวังไม่งั้นผิดหวังไพ่ใบนี้ก็มาเตือนย้ำอีกทีว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวาย อ่าทีๆขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าการเงินคือการงานกระทบการเงินนะครับก็เลยทำให้ระมัดระวังเรื่องของการเป็นหนี้สินนะครับเพราะว่าคือไม่ใช่ทุกคนนะคนที่เป็นงาน ประจำงานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของราชการเนี่ยคือเกี่ยวกับเรื่องของงานประจำมาพูดง่ายก็หมายความว่าจะมีค่าใช้จ่ายสูงเฉยๆ อยากได้สิ่งที่ชอบก็เลยเอาไปซื้อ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 ก็กลายเป็นว่ามันก็เลยล่อยหลอลงแต่ใครที่เป็นนักลงทุนต้องระวังครับเพราะจะเกิดหนี้สินได้ ไพ่อาทิตย์กับพฤหัสอาทิตย์กับราหูหมายถึงว่าเป็นสุริยคราสนะครับสุริยคราสหมายถึงการโดนหลอกการหักหลังนะครับการทรยศอะไรประมาณนี้ดังนั้นจึงหมายความว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการเกิด การทรยศหักหลังแล้วเป็นหนี้สินได้นะครับคือดาวอาทิตย์กับดาวหูแปลว่าระวังเสื่อมเสียชื่อเสียงตกจากตำแหน่ง ริดรอนเรื่องสิทธิเกี่ยวกับเรื่องในองค์กรนะครับคือหมายถึงว่าเป็นคล้ายๆกับแบบเขาไม่เอาเราแล้วอะอืมประมาณว่าเขา เขาไม่เห็นเราในสายตาประมาณนี้ครับก็เลยกลายเป็นว่าแต่ก่อนเราเคยเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงในสำนักงานในองค์กรแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วประมาณนี้ครับเพราะโดนกำจัดสิทธินั่นเองนะครับก็แปลว่าระวังเรื่องของเอ่อถ้าถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายระวังเรื่องของการกู้ยืมเงินที่เป็นหนี้สินเกิดขึ้นนะครับแต่หนี้สินในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่ามันจะร้ายเพราะว่าไพ่ที่ดีและไพ่กลางๆมีเต็มไปหมดเลยผมเลยไม่แปลไปว่าทางที่ร้ายไพ่ใบนี้ที่บอกว่าเดี๋ยวจะบอกก็หมายความว่า มันเอ่อมันจะ เขาเรียกว่าไง ถ้าไม่คาดหวังก็จะสมหวังประมาณนี้ครับอ่าดังนั้นเนี่ยอย่า อย่าคาดหวังในเดือนนี้นะครับทำให้ดีที่สุดแล้วทุกอย่างจะดีเองมีไพ่เสียอยู่ใบเดียวก็คือนี่แหละครับระวังเรื่องของการถูกทรยศหักหลังประมาณนี้ครับหรือการเกิดหนี้สินประมาณนี้เนาะก็นอกนั้นก็ถือว่าโอเคเพราะว่ามันเกิดไพ่ที่ดีถึงสองใบเลยเพราะอันนี้ก็คือโภคสมบัติเห็นไหมครับเทวดาถือหีบสมบัติเนี่ยแปลว่า มีความสุขสบายด้านของ การงานและการเงินเลย นี่ก็มีหีบสมบัติอีกใบหนึ่งนะครับก็บอกแล้วว่ามัน มันพลิกผันไปในทางที่ดีได้นั่นเองนะครับและสุดท้ายก็คือมีผู้ใหญ่สนับสนุนไงดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดเหตุใดๆก็ตามในเดือนนี้เกิดขึ้นแต่สุดท้ายผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือแปลว่าต่อให้เราทำตัวเองไม่ดียังไงแต่ก็ยังมีคนช่วยเหลือโอเคไหม คำว่าผู้ใหญ่ในที่อาจจะเป็นเรื่องของแฟนด้วยก็ได้นะครับคือคู่ครองนั่นแหละประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ โอเคทีนี้ ก็คือพูดง่ายว่าค่อนข้างเป็นในทางที่ดีเลยแหละนะครับกลางๆแต่บวกด้วยนะครับต่อไปเรามาดูเรื่องของการเงินบ้างนะครับสำหรับคนราศีธนูในเดือน มกราคมนี้นะครับไพ่การเงินคือ อังคารกับเสาร์โอเค ต้องระวังนะครับเรื่องของการเงินเนาะต่อไปใบที่สองก็คืออาทิตย์กับพุธ โอเคมีตัวช่วยแล้วครับใบที่สามนะครับก็คือพระเกศพระเกศเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนแปลงแต่จะดีหรือจะร้ายเดี๋ยวค่อยว่ากัน ใบที่สี่นะครับก็คือดาวเสาร์กับมฤตยู ใบที่ห้าโอเคอาทิตย์จันทร์กับศุกร์ ใบสุดท้ายนะครับก็คือโอเคช่วยแล้วครับดาวอังคารกับดาว พฤหัสนั่นเองนะครับ อืม อันนี้ขึ้นอันนี้กัน โอเคพอดีจะโชว์กล้องให้สวยๆหน่อยนะครับโอเคคืออย่างนี้ เราไปดูไพ่ตัวตนกันก่อนนะครับไพ่ตัวตนเนี่ยบอกเลยว่าไม่ดีแต่มีตัวช่วยอยู่นะครับ คือไพ่เนี่ยออกไปในทางที่กลางๆหมดเลยแต่มีอยู่ไพ่ประจำตัวท่านเองที่ไพ่ใบที่เสียเลยครับอังคารกับเสาร์เนี่ยคุณดูความรุนแรง อังคารกับเสาร์คือการกลับตาลปัตรเป็นในทางที่จุดๆๆดีก็ได้ร้ายก็ได้ถ้าอยู่ในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับในตำแหน่งมันจะมีตำแหน่งอยู่ตำแหน่งที่หมายถึงการกลับตาลปัตรเป็นในทางที่ดีกับอยู่ในตำแหน่งที่กลับตาลปัตรเป็นทางที่ร้ายแต่ในไพ่เนี่ยมันบอกไม่ได้ไงว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนแต่เอาเป็นว่าเราดูไพ่ข้างเคียงมากกว่านะครับดังนั้นผมจึงหมายถึงว่ากลับตาลปัตรเป็นในทางที่ดีถึงไพ่จะดูรุนแรงแต่มันหมายความว่าการ ถ้าไพ่มันร้ายหมดเลยอ่ะหรือแบบดีอยู่แค่ใบสองใบเงี้ยอันนี้หมายถึงร้ายครับแต่อันเนี้ยมันมีไพ่ที่ดีถึงสองอันแล้วก็มีอ่าสามอันแต่ว่าสามใบ ส่วนกลางๆอยู่ใบหนึ่งเสียอยู่อ่า อันนี้ก็คือกลางๆค่อนข้างเป็นทางเสียนิดๆแต่มันไม่ได้เสียมากแต่อันนี้คือเสียเลยนะครับดังนั้นเนี่ยหมายถึงมีตัวช่วยตัวเราจะทำตัวเองจำไว้ว่าไพ่ประจำตัวถ้าร้ายแปลว่าเราทำตัวเองนะครับหมายถึงอะไรสำหรับคนราศีธนูเนี่ยต้องระวังเรื่องการเงินหมายถึงรายรับกับรายจ่ายไม่สอดคล้องกันหมายความว่าได้เงินมาเยอะจ่ายเยอะหรือได้เงินมาน้อยจ่ายเยอะอย่างเงี้ยครับกลายเป็นว่ามันจะมีคือกับต้นไม้เนี่ยเปรียบเสมือนความมั่นคงใช่ไหมครับเหมือนกระเป๋าเราอะแต่พอมีดาบเนี่ยฟันฉบลงมาแล้วมันขาดสองท่อนแปลว่ากระเป๋าฉีกนะครับคือพูดง่ายๆกระเป๋าฉีกหมายถึงว่า เงินหมดไปเยอะเลยนะครับเพราะอาจจะซื้อของ แบรนด์เนมของที่มันแพงหน่อยอันนี้ครับหรือซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยพวกนี้มันก็เลยทำให้ทรัพย์สินของเราเนี่ยร่อยหรอลงต้องระวังครับอ่าต่อไปแต่เดือนเดียวเองมันก็หมายความว่าอาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินมากกว่านะครับหมายถึงว่าซื้อของที่มันอาจจะฟุ่มเฟือยประมาณนี้ครับโอเคเรามาดูไพ่ใบที่ดีหน่อยนะครับอังคารกับพฤหัสหมายถึงการคิดและการกระทำที่ คงเส้นคงวาหมายถึงคิดก่อนทำอะครับเข้าใจไหมไม่ใช่ทำก่อนแล้วค่อยมาคิดอันนี้คือไพ่ใบที่คิดก่อนแล้วค่อยทำนะครับสังเกตดูว่าดาบจะวางอยู่เฉยๆบนพานจะไม่ได้ action เหมือนใบนี้นะครับดังนั้นจึงหมายถึงว่ามันสงบดังนั้นเนี่ยหมายถึงเป็นเรื่องที่ดีการกระทำเป็นสิ่งที่ดีอันนี้คือการกระทำสิ่งที่ไม่ดีอย่างที่บอกไปว่าใช้เงินมือเติบอะก็หมายถึงมันใช้จ่ายไม่ดีอ่าหมายถึงว่าการกระทำที่ไม่ดีแต่อันนี้หมายถึงคิดแล้วทำแปลว่าการกระทำจะต้องดีแน่นอนประมาณนี้ต่อไปนะครับจะมีเกณฑ์การเซ็นสัญญานะครับไพ่ใบนี้หมายถึงว่าอาทิตย์กับพุธหมายถึงการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารก็หมายถึงการเซ็นสัญญาเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงว่าจะมีการเซ็นสัญญาเรื่องของผลประโยชน์นะครับ อ่าอันนี้คือคู่กรณีอันนี้คืออีกคนหนึ่ง แล้วก็อันนี้คือผลประโยชน์นะครับก็กลายเป็นว่าจะมีการเซ็นสัญญาเพื่อได้รับผลประโยชน์ในเดือนนี้อย่างเช่นบางคน อาอาจจะเซ็นเซ็นเรื่องของ หมายถึงไปสมัครงานใหม่แล้วได้เซ็นก็แปลว่าโอเคเราได้ทำงานแล้วก็หมายถึงว่างานทำให้เกิดเงินก็ประมาณนี้แล้วก็หมายถึงการเซ็นเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะครับอย่างเช่นใครกำลังปล่อยอสังหานะครับก็จะมีเกณฑ์การเข้ามาดูอาจจะมีการซื้อขายก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราจะขายได้ก็ได้ก็หมายถึงเซ็นสัญญาและได้เงินแล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับก็หมายถึงว่าการเซ็นเอาประกันการ อะไรประมาณนี้ครับคือหมายถึงว่าเซ็นบางอย่างแล้วได้เงินนะครับประมาณนี้คำว่าเซ็นที่นี้ไม่ได้แปลว่าคือเดี๋ยวนี้มันเป็นแพลตฟอร์มด้วยก็ได้หมายถึงการติ๊กถูกแล้วก็ กด send ส่งนะครับก็หมายความว่าบางทีอาจจะต้องมีการแบบ เขาเรียกว่ายืนยันว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวเราจริง บางคนถูกหวยโดยเบอร์ก็ต้องแบบว่าโอเคหมายถึงเราสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็หมายถึงว่าโอเคเซ็นเอาเอารางวัลเนี่ยครับอะไรประมาณนี้หรือเป็นการเซ็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายตังก็ได้นะเพราะว่าตัวตนมันเป็นแบบนี้ก็หมายความว่าอาจจะเป็นการจ่าย อ่าเขาเรียกอะไร ปลายปีใช่ไหมเดือนมกราคมก็หมายความว่าจะไปเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนะครับการจ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องภาษีก็ได้ถ้าใครถึงขั้นถึงเกณฑ์นะครับประมาณนี้โอเค มันหมายถึงการเซ็นเอกสารที่จ่ายเงินกับการเซ็นเอกสารเพื่อได้รับตังค์ด้วยเพราะไพ่ตัวตนมันมันดีครึ่งเสียครึ่งไงอืมก็เลยหมายถึงมีเรื่องจ่ายได้ด้วยต่อไปพระเกตนะครับเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับโดยที่ทำให้เราว้าวุ่นใจรำคาญใจลำบากใจอย่างเงี้ยครับคือแต่ว่ามันไม่ได้ร้ายมากหมายถึงว่ามันยังไม่ได้เกิดผลอะไรเลยแต่เราแค่คิดไปเองเข้าใจไหมครับความคิดว่าเออมันอาจจะไม่ดีหรือเปล่าแต่ผลมันยังไม่ออกเลยว่ามันดีหรือไม่ดีแต่เราคิดไปเองเขาเรียกว่าความกังวลนะครับโอเคต่อไปใบสุดท้ายนะครับคือเสาร์กับมฤตยูหมายความว่า ถ้าคุณเครียดคุณกังวลแล้วคุณทำตัวไม่ดีอ่ะคุณไม่แก้ไขสถานการณ์คุณไม่ได้คิดก่อนทำ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับปรากฏไปในทางที่ร้าย ไพ่ใบนี้ดูดูเหมือนเฉยๆนะแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่เหี้ยมโหดเพราะดาว เสาร์คือความทุกข์ความมฤตยูหมายถึงการแปรผันแปรปรวนนะครับหรืออาเพศก็หมายความว่าหรือการขยายให้มันใหญ่ก็แปลว่าความกังวลที่มากนะครับหรือเป็น สิ่งที่มันห่อเหี่ยวใจสิ่งที่มันกดดันอะไรประมาณนี้ครับหรือเรื่องที่มันเหี้ยมโหดคำว่าเหี้ยมโหดในที่นี้หมายความว่า ภาวะเศรษฐกิจถ้าเป็นเรื่องการเงินนะภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทำให้เราต้องมีแต่เรื่องจ่าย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 อย่างตอนนี้ผมค่อนข้าง ทำไมค่า ไฟก็ขึ้นค่า แต่อินเทอร์เน็ตไม่ขึ้น มีค่าอะไรค่าหุงต้มแก๊สหุงต้มอะครับที่แบบว่าเออต้องต้องหารเฉลี่ยกันกับพี่กับแม่กับพ่ออย่างเงี้ยครับก็คือหารกันจ่ายช่วยกันก็คือหมายถึงว่าเนี่ยค่าแก๊สหุงต้มก็ต้องเสียเพิ่มน้ำมันก็ขึ้นนะครับอ่าน้ำมันพืชก็ขึ้นอย่างเงี้ยครับมันขึ้นทุกอย่างเลยอะไรแบบเนี้ยถ้าจะทุกอย่างอ่ะกลายเป็นว่า เออมันเป็นภาวะเศรษฐกิจที่ทำให้มันแบบมันเป็นเหี้ยมโหดจังเลยอ่าคนละครึ่งก็ไม่มีละอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแต่ก่อนเรายังได้คนละครึ่งเนี่ยมาช่วยเหลือนะครับตอนที่มันตกต่ำอย่างเช่นตอนผมอ่ะ ลูกค้าไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยดูเท่าไหร่ตอนนั้นอ่ะ ก็ยังมีคนละครึ่งคอยช่วยอยู่ คือหมายถึงว่าเออเราออกครึ่งเดียวรัฐออกให้ครึ่งหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่มีคนละครึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วดังนั้นใครฟังแล้วรอผลอยู่ว่าจะมีคนละครึ่งไหมไม่มีแล้วนะครับอ่าเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือได้เพราะผมไปฟังสำหรับคนที่เอ่อไม่ใช่ fake news อ่ะพูดง่ายๆนะครับอ่าเป็นคนที่มีตรรกะดังนั้นเนี่ยเราเชื่อแต่คนประเภทนี้นะครับคือเวลาจะดูอะไรดูคนที่มีตรรกะนิดนึงเนาะเพราะงั้นเราอาจจะถูกหลอกได้นะครับเขาไม่ได้ทำอะไรเราหรอกแต่หมายถึงว่าเขาอาจจะพูดไม่จริงเพราะมีข่าว fake เยอะมากเลยพวกไอ้คนละครึ่งพวกอะไรพวกนี้ครับอ่าเงินแบบ เงินสวัสดิการสังคมใช่ไหมครับอ่าของรัฐอะไรประมาณนี้ครับโอเคดูดีๆนะต้องดูให้ถูกช่องเพราะว่าอย่างบางทีอ่ะ อ่าขนาด ฝนฟ้าอากาศเนี่ยก็ยังบอกว่าพายุจะเข้ามันไม่มี คือหน้าหนาวแล้วพายุแทบจะไม่เข้าถามว่ามีสิทธิ์ไหมมีครับแต่ผมว่ามันไม่น่าใช่เพราะว่า อืมมันก็มี fake news เยอะแยะต้องระวังนะครับใน YouTube เนี่ยอ่าสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ